ในฐานะชาวพุทธ ขอถามพ่อว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาบางรูปอาศัยผ้าเหลือง มาสอนชาวพุทธให้ประพฤติปฏิบัติผิด เช่นทำพิธีกรรมต่างๆ หรือการลงนะหน้าทอง ทำให้ศาสนาเสื่อม พ่อมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้คะ
ก็ตามคำถามเนี่ยนะก็แสดงว่าเป็นจริงตามนั้น เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชัดเลย ในอานีสูตร อานีสูตรขอท่านผู้ฟังกดมือถือตรวจสอบดูได้เลยออ่างสระอา นอนเนนสระอีอานีสูตรเนี่ยทรงเปรียบเหมือนตะโพนอานกะของกษัตริย์ทรงพระนามว่าทัสสารหะแตก พวกทัสสารหะก็เอาลิ่มตอกลงไปลิ่มตอกลงไป จนในที่สุดเนี่ยเนื้อของตะโพนก็หายไปเหลือแต่โครงลิ่ม เปรียบก็คือพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ในทุกวันเนี้ยเสื่อมไปแล้ว ชัดเจนเลยนะเป็นยังไงการเมืองเนี่ยทุกวันเนี้ยลองเปิดทีวีหรือวิทยุดูสิยังตกลงกันไม่ได้เลยนี่ถ้าพระพุทธศาสนาเจริญเนี่ยป่านนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรปล้นจี้ตีฆ่าขายยาบ้ามากมายเลยเนี่ยเป็นสิ่งชี้บอกว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมและผู้ที่เป็นหลักในการที่จะนำชาวพุทธให้ปฏิบัติตามคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ปฏิบัติคือทำลายพระพุทธศาสนาเสียเองนี่ไงก็เหมือนหลวงพี่ตู่นี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเป็นชื่อเล่นชอบกล่าวตู่พระตถาคตแล้วจะไปไหนกล่าวตู่พระตถาคตกดมือถือมหาตัณหาสังขยสูตรภิกษุสาติบุตรชาวประมงกล่าวตู่เราตถาคตย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมากและทำลายพระพุทธศาสนาให้เสื่อมไปด้วยและในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่สี่สิบเจ็ดจำหน้าไม่ได้มีข้อความ ผู้ที่ทำให้ ศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อม ต้องตกอเวจีมหานรก นี่หลวงพี่ตู่เพื่อนของเราเองนะ เราเตือนเพื่อนได้เราไม่ได้ว่าใคร บวชพร้อมกัน เราหนึ่งพรรษาร้อยสิบเอ็ดวันเราสึกออกมา แต่หลวงพี่ตู่เนี่ยเขาไม่สึกเพราะเรารับราชการเราก็รับราชการต่อแต่หลวงพี่ตู่นี่จบป สี่ มาด้วยกันเพื่อนร่วมรุ่นเขาขับเรือหางยาวแต่เขาบวชไม่สึกจนเป็นเจ้าอาวาสเขาก็ปลุกเสกเครื่องรางของขลังนี่พระพุทธเจ้าตรัส จงเตือนเพื่อนผู้ประมาท เราไม่ได้ว่าใครเราเตือนเพื่อนเรา เพื่อนร่วมรุ่นป สี่ หลวงพี่ตู่ชอบกล่าวตู่พระตถาคต นี่เราไม่ได้เอ่ยชื่อจริงนะ เพราะฉะนั้นชื่อเล่นอาจจะซ้ำกันเนี่ยเราไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใครเรากล่าวธรรมไปตามธรรมพูดตามความจริง นี่คือแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องให้ตนต้องตกนรก ตอนนี้ยังก่อน <laughs> ยังมีคนนับหน้าถือตามาให้ เจิมหน้าผาก ลงหน้าหน้าทอง ช้าก่อนพ่อมหาจำเริญอีกไม่นานเกินรอ ตายปุ๊บตกนรกปั๊บ ขอให้เชื่อคำพูดนี้ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสในปฐมศีลสูตร กดมือถือทันทีแล้วไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเราเป็นชาวพุทธได้ยังไง ตรัสในปฐมศีลสูตรบุคคลผู้มี ทิฏฐิอันลามก และศีลอันลามก เมื่อตายไป ย่อมตกอเวจีมหานรก <laughs> นี่ไง นี่เตือนเพื่อนผู้ประมาทนะ พรหมจรรย์นี้มิใช่ หลอกลวงผู้คนประจบคน แต่เพื่อความรู้ยิ่งคือบรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับลำดับ อยู่ดีไม่ว่าดีแกว่งเท้าหาเสี้ยนให้ตนต้องตกนรกด้วยการไปบวชแล้วผิดศีลใช่ไหมเราไม่ต้องบวชเราเป็นคฤหัสถ์ เจริญสติปัฏฐานเป็นปกติไม่ต้องไปทำอะไรให้ผิดปกติที่มาสอนกันผิดผิดนั่งหลับตาก็ผิดแล้วไม่มีในพระไตรปิฎกกล่าวตูพระตถาคต นี่ ไม่ต้องบวชแต่เจริญสติปัฏฐานในเพศคฤหัสถ์เป็นได้ถึงพระอนาคามี แล้วจึงไปบวช อ้าวแล้วบวชเข้ามาทุศีล อ่า ใช่ไหมกิจของสงฆ์ มีอยู่เพียงสองอย่างเท่านั้น คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระ คันธธุระคืออ่านพระไตรปิฎกให้เข้าใจ แล้วก็เจริญสติปัฏฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานการพิจารณารูปนามไม่เห็นยากอะไรเลยขณะนี้เสียงได้ยินก็พิจารณาลงไปสิเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ มากล่าวตู่พระตถาคต อะ ท่องได้ยินหนอเห็นหนอไม่มีในพระไตรปิฎกกล่าวตู่พระตถาคต แล้วจะไปไหนอ่ะ ย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมากอ้าวตอนนี้ยังก่อนสิลองตายไป ใช่ไหมนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัส จับหญ้าคากำหลวมแล้วถอน หญ้าคาย่อมบาดมือฉันใด คุณเครื่องความเป็นสมณะ ที่บุคคลประพฤติไม่ดี วินัยย่อหย่อน ย่อมคล้าเขาไปนรกฉันนั้นเปิดพจนานุกรม คล้า คือไม่ยอมไปก็ฉุดกระชากลากถูไป ช้าก่อนเพื่อนหลวงพี่ตู หลวงพี่ตูนะเพื่อนของกระผมเองผมเตือนเพื่อนด้วยความหวังดี <laughs> ลงณหน้าทองเจิมป้าย เห็นไหม เนี่ยกล่าวตู่พระตถาคตหรือเปล่าทำลายพระพุทธศาสนา ไม่มี ในสมัยพุทธกาลที่พระ จะมาทำอย่างนี้ นี่แล้วหลวงพี่ตูก็ไปสร้างรูปปั้น นอกพระพุทธศาสนา อ่าคือของศาสนาพราหมณ์ ใช่ไหมให้คนมาลอดใต้ท้องช้างแล้วจะรวยมากราบ เนี่ยพระพิฆเนศเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์แล้วจะรวย นี่ไปอ่าน ไปอ่าน ตาละปุตตสูตรจะหนาว <laughs> เพราะคนทั่วไปเนี่ยเขามีโลภะโทสะโมหะมากอยู่แล้วแล้วนี่หลวงพี่ก็ไปเพิ่มให้เขามีโลภะโทสะโมหะมากยิ่งขึ้น ย่อมตกนรกนามปหาสะ นรกนามปหาสะ ตามอรรถกถาท่านว่าเป็นมุมหนึ่งของอเวจีมหานรกนี่ กิจของสงฆ์มีเพียงสองอย่างเท่านั้น คันธธุระและวิปัสสนาธุระคันธธุระก็คือ อ่านพระไตรปิฎกให้เข้าใจและปฏิบัติตามพระไตรปิฎกศีลบริสุทธิ์ อันนี้มาสอนสอนกับผมผิด เกิดมามีตัวเราเนี่ยมีห้าขันธ์แต่งงานมีอีกห้าขันธ์ มีลูกอีกคนอีกห้าขันธ์รวมไว้สิบห้าขันธ์โอ้โห บวชเป็นพระแล้วมาสอน ชาวบ้านอย่างพวกผมผิด แล้วนี่จะได้บุญหรือได้บาปเลย พระพุทธเจ้าตรัสเห็นครั้งหนึ่งขันธ์ห้าเกิดได้ยินครั้งหนึ่งขันธ์ห้าเกิดรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึกทางใจแต่ละขณะขณะขณะขันธ์ห้าเกิดเพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งเนี่ยในวันเดียวมีเป็นหมื่นเป็นแสนหรือล้านขันธ์แล้วนี่มาบอกได้ยังไงวะว่า คนหนึ่งเนี่ยมีห้าขันธ์อีกคนมีอีกห้าขันธ์มีลูกอีกคนอีกห้าขันธ์โอ้โถ จุติแปลว่าตายมาสอนผมบอกว่าจุติแปลว่าเกิดนี่กล่าวตู่พระตถาคตหรือเปล่า นี่เห็นไหมหลวงพี่ตู่ วัดโธ <laughs> นี่ผู้ใดก็ตามภิกษุใดก็ตามนี่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนะ บวชในศาสนาของเรา แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของเราตถาคต ภิกษุนั้นย่อมออกไปแล้ว จากธรรมวินัยนี้ไกลแสนไกล คือไม่ใช่พระแล้วจะห่มจีวรไปเทียบดูสิ คันธภกสูตรอะ ลาเดินตามฝูงโค แม้จะร้องว่าข้าเป็นโคข้าเป็นโค ก็หาใช่โคไม่ นี่พระพุทธเจ้าตรัสนะคือไม่ใช่พระ คือโจรมหาโจรห้าจำพวกปล้นพระพุทธศาสนายอดมหาโจรก็คืออวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนอ้างว่าตนเป็นพระอรหันต์ในพระไตรปิฎกเล่มสามสิบเจ็ด ใช่ไหม มหาประชาบดีโคตมีสูตรอรรถกถา มีชัดเลย ในพันปีที่สามหลังพุทธปรินิพพานพระอรหันต์ไม่มีแล้ว ในมนุษยโลกนี่เขาบอกว่าเขายังเป็นพระอรหันต์เนี่ยมาปลุกเสกเครื่องรางของขลังโอ้โธ นี่มีศีลอลามกทิฏฐิอะ อลามกหรือเปล่าเนี่ย แล้วปฐมศีลสูตรท่านตรัสยังไง ตายไปย่อมลงนรกตกนรกอย่างเดียวเฮ้อเนี่ยพระพระพุทธเจ้าตรัสว่ากิจของสงฆ์มีเพียงสองอย่างเท่านั้นคันธธุระและวิปัสสนาธุระและในสิงคาลกัสสูตรเนี่ยพระเนี่ยเป็นทิศเบื้องบน ทิศเบื้องบนจะต้องพร่ำสอนกุลบุตรกุลธิดา ให้มีศีลมีธรรมและประพฤติตามคำตรัสสอนนี่เขาไปทำอะไรอ่ะ ไปสร้างรูปปั้นบ้าบอคอแตก เจิมป้ายอะเจิมรถตั้งชื่อตั้งนามสกุลอะ ลงหน้าหน้าทองรดน้ำมนต์ มีมีอายาคาเนี่ยนะจุ่มลงไปในบาตรแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้คนที่มาเนี่ยอยากได้ อยากได้พรอยากได้ร่ำรวยแล้วตกนรก นามปหาสะหรือเปล่ากดมือถือสิตาลปุตตสูตรอะ เข้าคายเลย ไปอยากให้คนเขาอยากได้พรอยากได้เออถ้าพรมน้ำมนต์จากอาตมาเนี่ยนะขลัง แล้วจัดได้ยังไง สันติ้วในโบสถ์อะ เนี่ยตอนกับผมเป็นนักเรียนในร้อยปีสามอะไปดูงานเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ต่อหน้าพระพุทธชินราชพิษณุโลกนะในพระวิหารสันติ้วช็อกแช็กช็อกแช็กช็อกแช็ก ในวิหารพระพุทธชินสี ในกรุงเทพเนี่ยวัดบวรเนี่ยพูดกันตรงๆอ่ะก็สั่นติ้วอีก จะสั่นกันไปถึงไหนทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสยังไง เอาเอาก้อนเหล็กแดงไฟลุกโชติช่วง ใส่ไปในปาก เสียยังจะดีกว่าฉันข้าวที่เขาถวายด้วยศรัทธาแล้วยังทุศีลเห็นปานนี้ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนหลวงพี่ตูนี่ฟังเพื่อนเก่านะเว้ยไอ้ลบเว้ยไอ้ลบรักเรียนจำได้ไหม เอ้ยเรียนป สี่ด้วยกันมา ขอโทษเถอะหลวงพี่จะต้องตกนรก เพราะฉะนั้นขอให้กับจิตกับใจกับกายกับตัวกับหางกับหัว กับชั่วให้เป็นดี